มา <laughs> ค่ำละพี่น้องมืดละฟ้าวละอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย มา ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้มาค่ำเลยนะพี่น้องติดธุระ <laughs> อาจจะลงค่ำไปเด้อเนี่ยอันมื้อนี้อ่ะมาเลยครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา Cambodia ทางไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีนะครับพี่น้องฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกามากินนำกัน Hello my friend from all around the world, come to join with me today. I have a grilled beef brisket today with a dipping sauce. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt ức bò nướng và nướng sống ngon với nhau. มาพี่น้อง <laughs> ฮึบขอจวดก่อนมื้อนี้ได้อัวเสี่ยวไว้เงาเดิมกับโซมาพี่น้องอ้ายพี่ตอนนี้ไงรถมาได้ครับเด้อมื้อนี้เป็นกับแก้ม <laughs> แดดลมลมตกแล้วพี่น้องนะมาเสียงเสียงดังนะพี่น้องเพราะว่าหลานๆเลิกโรงเรียนมากก็เล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยมาเอานี่ก็เสือร้องไห้ย่างได้กินแก้มแล้วพี่น้องเนื้อแมลง Grilled beef brisket today. Delicious. แซ่บหลาย อากาศมันเย็นป่ะเป็นไข้เบิด ก็จะได้กินพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไปกิน ไว้ไปกินอ่ำเป็ด ไปกินลาบเลือดเป็ดนะครับพี่น้อง ไปข้างนอก พอถ่ายเสร็จบ่มีเสียง <laughs> ขี้คร้านพากย์ <laughs> เลยบ่ได้ลงซ้ำ อยู่ด้วยกัน ก้อนลำใบเตยเอ้ย งอนงอน ทิดดึกบ่เหนือง Steaming for my niece. <laughs> They are playing the child. เหมาะขนาดพี่น้อง กับแกล้ม แซ่บหลาย มา พิธียังทำอยู่ ลืมทำพิธี ใหญ่ไป มา <laughs> ค่ำละพี่น้อง มืดละ ฟ้าวละ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย มา ครับ มีแต่มันมันครับ พอละ มา อ่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อ่ะ มันค่ำเลยพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องได้ มื้อหน้าหามื้อแซ่บมื้อเด็ดไปกินในเมืองไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาวเวเซียน บ๊ายบาย คำเอือเนียว love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย.